สาว สิบหก ลงเล่นน้ำทะเลถูกคลื่นซัดจมหายต่อหน้าเพื่อน สาวมัธยมวัย สิบหก ปีลงเล่นน้ำทะเลหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองถูกคลื่นซัดจมหายไปต่อหน้าเพื่อนกู้ภัยเร่งค้นหาแต่ยังไม่พบร่างก่อนต้องยุติการค้นหาชั่วคราวเพราะคลื่นลมแรงและใกล้ค่ำ สองกันยายน หกหก เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองระยองรับแจ้งมีเหตุคนจมน้ำทะเลบริเวณเขื่อนกันคลื่นบริเวณหาดแสงจันทร์ตเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองหลังรับแจ้งตำรวจจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างพระสุนยรไปให้ความช่วยเหลือและเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุเพื่อนๆที่ไปด้วยแจ้งว่าเพื่อนสาวอายุสิบหกปีถูกคลื่นซัดจมสูญหายไปในทะเลแล้วแต่ทะเลมีคลื่นลมแรงเพื่อนๆจึงไม่มีใครกล้าลงไปให้ความช่วยเหลือ จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงขอสนับสนุนกู้ภัยทางน้ำนำนักประดาน้ำมาช่วยค้นหาแต่เนื่องจากทะเลมีคลื่นลมแรงยากต่อการดำน้ำประกอบกับเป็นเวลาใกล้พลบค่ำเจ้าหน้าที่จึงยุติค้นหาชั่วคราวจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงตั้งกองอำนวยการประสานงานชั่วคราวช่วยเหลือผู้ประสบทางน้ำสำหรับสาววัย สิบหก ปีที่จมน้ำสูญหายไปในทะเลเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านค่ายซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดจึงมาเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆและลงเล่นน้ำบริเวณเขื่อนกันคลื่นและถูกคลื่นซัดสูญหายไปในทะเลดังกล่าว